ติงลี่เหรอ
พวกนี้
แหม
ใช่
ใช่
เอ้ย
แล้ว คนไทยหรือเปล่า
พวกนี้เขา ผม ว่าเขาไม่กลัวหรอกเพราะเขากล่าวมาฮา
อ่าเฮ้ยเขาโหดเด้อ
ฮะ
พานุด้วยกับพานุเดชเหรอ เอ้ย
พานุด้วยกับพานุเดชเป็นคนเดียวกัน
พานุด้วย <laughs> บอย คอยดักพานุด้วยไว้เลย
รอให้ คุณโอมปะ
พานุด้วยนี่เดินมาผุมผางยิงได้เลย
โอเค
<laughs> มาเร็วพานุด้วย พี่แฮกสองผมกับแบ็คซ่าคนละหนึ่งแล้วกัน
อะไรวะจะไม่ไหวแล้วเนี่ยปวดขี้ตอนเนี้ย
โอ้ย
แฟนเอาข้าวกินขี้แตกไปรอบแล้วเนี่ยเผ็ดที่หาย
ว่า <laughs>
หนูเนี่ยขนลุกไปหมดเลยเนี่ยนั่งเก่งอยู่เนี่ย
อังกฤษ
ถ้าหาย ไประหว่างเกมก็ไม่ต้องตกใจไปขี้เนี่ยแหละ โคตรปวดท้องเลยแหละ จริงยังปวดอยู่เลยเนี่ย
เย็ดเย็ดเย็ด
มันเผ็ดไปมันแสบท้อง ไปด้วยกันแบ็ค
โอ้3-4ด้วย ไปผมตามไป องครักษ์พิทักษ์อยู่ร้อย
มีกี่ตัวครับทางนั้นทางนี้ยังไม่เห็นสักตัวเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเอาทางนี้นะครับ
น่าจะไปทางแบ็คกันแหละทางหลังบ้านอ่ะ
ใช่ครับหลังบ้านชัวร์ว่าผมไม่เห็นทางกลางเลย
ปวดขี้มากเลย ชนะเสร็จชนะหรือแพ้ไม่รู้ล่ะขอไปขี้ก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ได้ครับได้พี่
เอา เอาจอไปขยับเลยพี่
โอ้ตอนนี้เล็งอะไรไม่ถูกแน่นอนตอนนี้ขนลุกชูชันไปหมดเลย
เอาจอไปขยับ
เอาจอไปขยับไปละ
ขี้ก่อนก็ได้ครับพี่ ขยับจอยด้วย พี่ไปขี้ก่อนก็ได้พี่ ไม่ไหวอะ
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่บ้านล้างชั้น2ครับคอยสอดส่องให้เฮ้ยมันมี4คนเขาไม่ล็อกเลยวะ
ทุกทีติ่งลี่จะมาล็อกกันนะเออเห็นล็อกเลยติ่งลี่นะ
มาแล้ว
อ้าว ทอมมี่ควยอยู่มาอยู่ทีมเราครับทอมมี่ควย
มีคุยฮะจริงอ่ะ
น่าจะเป็นฝรั่งชื่อทอมมี่ควย
ไม่ใช่
หรือเป็นทอมมี่ควยก็ไม่รู้
เขามีคุย
แท็กซ่า
เดี๋ยวผมหยอดให้เดี๋ยวผมหยอดไก่ผมหยอดหน่อย นี่ไงหน้าผมหน้าผมหน้าผมพานุ
ข้างหน้าแท็กซ่า หน้าแท็กซ่า
ด้วยพานุด้วยสองคนเลยสองคนเลย
สองคนเหรอกำลังถอนไปรอสักครู่
โอ้หัวแตก
แล้วผมอ้อมข้างไปแล้วผมอ้อมข้างไป
ข้างๆผมก็มีคุณย่าข้างๆผมไง
แบ็คซ้ายลุย
เฮ้ยผมจะตายแล้ว เก็บผมหน่อยมาเก็บผมหน่อยเก็บผมหน่อยได้ผมหน่อย
เอาเลยแบ็ค
แล้วผมอ้อมหลังฮะ
เฮ้ยผมไม่มีเลือดผมไม่มีเลือด
หนีก่อนหนีก่อนถอนก่อนถอนก่อน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แป๊บนึงขอเติมเลือดแป๊บนึงแบ็คใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาเร็วคุณเบียร์เร็วดิคุณเบียร์
เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวงานเดียวดาวงานเดียวนั่นละ ช่วยหน่อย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 คุณเบียร์มาช่วยหน่อย
เชี่ย
ลุมช่วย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 ยิงมีติงลี่มาติงลี่มาลุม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 
เนี่ยกันละ
เอ้าล่วง
อ้าวร่วง
ติงลี่ล่วงแล้ว
เดี๋ยวจะเดียว
ขอไป
ชาวล็อก
ตามมาตามมาเฮ้ยพี่บอลใจดีอยู่นี่ จบข่าวว้าว
ล็อกมาก
เมื่อกี้ผมวิ่งหนีมาเสียบพอดีอ่ะ
พี่ ตกใจเลยหมดตกใจต่อยก่อนเลยเมื่อกี้
วิ่งหลอก เมื่อกี้ผมงงผมโคตรถึกอ่ะเขายิงผมต้องสามนัดผมไม่ร่วง
แบ็คมันใช้วิชาแหลก
แหมไปนู่นพ่อ มาโหด ตุ๊กกี้
ทางซ้ายน่าจะซ้ายหมดนะ
มาครับมาหน้าผมเก็บของอยู่ มาชาวลิต จิตแจ่มใส
ชาวลิตที่แจ่มใส
อ้าวคุณพนุดวย ช่วย2 นิ้ว ดาวครับ พนุดวยดาวครับ
มีคนอ้อมไปชั้นล่างคุณเบียร์นะระวัง
ไม่มีเลือดเลยวะ
เคลียร์
ไอ้คนหนึ่งมาพี่ติงนี่จิตไม่ว่าง
เคลียร์
<laughs> ติงนี่จิตไม่ว่าง <laughs> มา
โอ้พี่ยิงว่าวไปหลายนัดเลยแม่งเพิ่งเล่นแมตช์สองแมตช์แรกมือแม่งยังไม่ได้น้ำหนักปืน
ผมเพิ่งเล่นนี่ไปเองพี่หัวข้ามอ่ะผมเล่นไอ้อะไรลายอะไรวะ
ยิงว่าว
ไอ้นั่นอ่ะแอรี่อ่ะ
อะไร แล้วพี่ไฮ
แอรี่อ่ะ เออเลยพี่
มันลายตรงไหนวะ
โอ้ยมันติดปากพูดไม่ได้
เขามาด้านหลังบ้านครับ
คุณพนุดวยจะมาดวลสไนด์อะเมื่อกี้เนี่ยเย็ดเคหัวแตกเลย
ชาวลิตจิตแจ่มใสอยู่นี่
เอาไปได้ตีเจียมใส
มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
โดนหนึ่งนะครับคนนี้โดนหนึ่งนะครับ
ล่วงชาวลิตล่วงคุณเบียร์หนีลอยได้เลยผมหลอกล่อให้อยู่
พนุดวย ติงลี่ นะเดียวติงลี่นะ เอ้ยไอ้ชาวลิตตีเจียมใส
แต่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 
I need some meds. Watch my back.
เดี๋ยวคุณพานุดวยป่ะเนี่ย อ้าวเดี๋ยวพานุดวย
พานุด้วย
พานุดวยไอ้เจ๊
พานุด้วยควย 2 นิ้วอยู่ไหนจ้าพานุด้วย
ลุมเด้าลุมเด้าลุม
ด้วย
ลุมเด้าลุมเด้า
เด้าด้วย อย่ายิงนะยิงนะอย่ายิงนะ
พานุดวยคุย
ลุมเด้าลุมเด้า
เออลุมเด้าลุมเด้าไป ทำให้เขาเอ้ยนั่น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 
เอ้ยเอ้ย
ไอหลังไว้หลัง
พานุดวยคุยสองนิ้วว่าไง
แต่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 
ลุมเด้านะลุมเด้านะ
แต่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 อยู่ไหนเนี่ย
แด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 
เฮ้ย เฮ้ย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 
แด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 
ถ้าแบ็คเป็นพันธุด้วยแบ็คจะไปหลบตรงไหน
ถ้าผมไม่ทำด้วยเหรอ ผมจะไปอยู่ซ้ายครับอยู่ขวาอยู่ขวา
เฮ้ยนี่ไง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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ผมว่าอยู่ขวานะ
ลุมเด้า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  ลุมเด้าแล้ว
แต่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  โดนแน่
เฮ้ย
ไป
ติดสโมกติดส
ลุมเด้า
ตึ๊ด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 
โมกติดสโมก
ลุมเด้า
ตึ๊ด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 ลุมเด้าลุมเด้าลุม
เฮ้ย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 
แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Step it up. Bound to be more coming.
จะเสียก็เสียได้
โอ้ทีมเราเวล0เว้ยทอมมี่คุย
ทอมมี่คุย ชื่อมันชื่อพวกเกียวทอมมี่
Finish. Move out.
ว่า เพราะทอมมี่คุยอ่ะนะดูดิ ไม่ใช่มันทอมมี่คูทอมมี่อะไรนี่แหละแหกเรียกทอมมี่คุย
คุยเลย KUI อ่ะคุย
เอาโอ้ยพานุด้วยพานุด้วยแหลกเยเคโอ้ย
ชู
เยอะ
เฮ้ยมีคนเล่นคอสโบยัดเคเฮ้ยชุบเฮ้ยซึบเฮ้ยซึบ
ย้ายผมตาย
ชู
เฮ้ยซึบ
ชูชูชู
เฮ้ยซึบซึบดิจิตอลลบลบ
พานุด้วย ยิงจริงอ่ะเอเค ผมครับโอ้ย thank you เลยล่ะเอ็น ไอ้ทอมมี่คุย มีเรื่องให้ทันแล้วตอนนี้
ตกใจหมดเลยมีคนใช้คอสโบ
เอาเวลานี้
เฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วเว้ยเฮ้ย
ติงนี่ติงนี่ดาวนะติงนี่ดาวติงนี่ดาว
เหรอ
แบ็คมีคนอ้อมหลังขวาแบ็คระวังด้วยอยู่หลังบ้านล้าง
เดี๋ยว
มันกำลังจะไปหา
เหลือสองตัว เหลือสองตัวเหลือสองตัวเอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ้าวเหลือตัวนี้เลย
ก็คือไอ้ตัวนั้นแหละแบ็คมาบ้านล้างหลังบ้านล้างตีเข้ามา
เดี๋ยว
เฮ้ย
ผมหาไม่ทันเลย
เฮ้ยพี่บอยใจดีเฮ้ยโอเคเฮ้ย เรียบร้อย
เฮ้ยฝรั่ง ฝรั่งแม่งโหดมันยิง
ไอ้ฝรั่งใช้ได้นะเนี่ย
crossbow อ่ามันยิง crossbow ตามแล้วก็เอา snipe ตามอ่ะ
ซ้ำ
ยิง crossbow อ่า
เย้ ทอมมี่ควยนำทีม
มีคุย
<laughs>
เรามีทอมมี่คุย
ชนะได้เพราะมีทอมมี่คุยอ้าวไปเลย
ไปเลย
Off alert!
Galahad, look out!